โอเคอะ เดี๋ยวไอ้บอกนี่แหละ แป๊บเดียวมา ตอนกี่โมงไม่รู้นะฮะ ครับผมโอ้โห เดี๋ยวนะเพื่อนกันแป๊บแป๊บแป๊บ ดูคตินี่ ครับดูคติ ครับครับครับ โอเค ตึงตึงตึง ตึงตึง
เอาไว้ให้มันด้วยนะเอาไว้ให้มันด้วย
อุ้ยยาแมนพอ เดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะ โอ้ ป้อมยามนี่มีดูคติด้วยแฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เช็คยางก่อนนะฮะโอ้โห ยามแมนปะวะ โอเคเยี่ยมกดไลค์ด้วยนะ อุ้ยพี่รูดว่ะเฮ้ยพี่รูด พี่รูดพี่รูดพี่รูด เฮ้ยพี่รูดอ่ะ เฮ้ยพี่รูดนั่นไงพี่รูด พี่รูดพี่รูด จะพี่รูดไปไหนจ๊ะ เออ ไป นะ พี่รูดสวยมากครับเดี๋ยวรอรีวิวนะ โอเค รถขวามันวะ เยอะชนว่ะมันจะหมดแล้วเนี่ยดูดิ มันจะหมดแล้วครับผมจะไม่ย้อนสอนแล้วเลิกนะ มีสาวๆไหมน้อ นะ เออ เออนนท์ธนโชติลำพูนะเออ โอเค นะจ๊ะ ดูสาวๆด้วย <laughs> สาวๆเออ ลงเข้าขออภัยด้วยเรา อ่า ฮ่า ฮ่า เธอมีหัวใจเป็นหนึ่งผม สาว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 ทำไมวะ นะแล้วก็ นี่ฮะก็ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปทางนี้เนาะ ขี้เกียจใช้ไฟแดงว่ะ แป๊บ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  ที่ต่อที่ต่อที่ต่อสาวสาวไปไหนจ๊ะ สาวไปไหนจ๊ะ โอเค สาวไปไหนจ๊ะเฮ้ยมีตะวันแดงด้วยฮะ เฮ้ยเราก็เพิ่งมานะเนี่ย อืมอืมเนี่ยตะวันแดงมหาชนจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับ มาได้ครับใครอายุยี่สิบอย่าเพิ่งมานะ แล้วก็มีเดอะริทึมนะฮะ ริทึมริทึมโอ้ยริทึมริทึมวะริทึมอะไรฮะอ๋อตบมุกเลยอ่ะ เนี่ย นี่ก็ไฟแดงอะไรไม่รู้ฮะเดี๋ยวรีบปั๊บรีบปั๊บเลย เดี๋ยวเติมน้ำมันด้วยนะฮะขากลับก่อนนะถ้างั้น ถนนสุริยะกาเนาะ ไม่ใช่ทะเลทลายที่นี่ที่นี่ ผมไม่เคยสอนที่ยกไปที่หลักอะไรครับ แล้วก็ นี่ เนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยย่าย่าผมตรงนี้แหละ เอ้ยยาริสทำอะไรกับเจ้า อันนี้ข้าจะไปเอง ครับ อันนั้นสู่บุคคลฮะตรงนี้ โอเค จะ นี่ฮะโอเคเนี่ยก็คือมีชินาเกียรติโคราชด้วยนะฮะลองคิดดู โอเค ครับ นี่จะมาคาวานะฮะเรามาคาวาแล้ว เจอ ที่เกียจกินมันจะหมดแล้ว ทางออกทางออกอย่า อย่ามองอย่าแม่งเอาแบ่งกันทางนะเอออย่าอย่าใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็น นี่คาวาซากิสยามมอเตอร์ไบค์สุรินทร์นะฮะ เฮ้ยมีสกอร์ร้อยด้วยเฮ้ย นะ อ๋อ ครับ เออ โอเคนะฮะเสร็จแล้ว เดี๋ยวพักก่อน นะโอ้ รุ่นอะไรบ้างครับเนี่ย พี่เฟ่สวัสดีครับ โอ้บินิลี่ ที เอ็น ที สามร้อยสอง ไซหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เครื่อง จี ที Engine Gran Turismo ตรงไหน นะฮะทอร์นาโด เนี่ยเดมอนนะ น่าขับมากอยากลองขับไม่กล้าลองครับกลัวพัง เจ้าของอยู่ไหนนอเนี่ยโอ้มีไส้กอร้อยด้วย ดูดิ <laughs> เนี่ยไส้กอร้อย เบิร์นดีไหมเนาะขี้เกียจเบิร์นอะเสียงดัง ใช่ไหม วันนี้ท่อเดิมนะใช่หรอก ท่อเดิม อิมโมบิไลเซอร์นะฮะ เหมือนบอลแซแปดร้อยเลย นะฮะ พี่เอกสวัสดีครับ โอเค ใช้ดีมากเลยกล่องนี้ ใช้ดีมากเลย นะฮะ โอ้ย จุดจุด โอเค อุ้ยลิขสิทธิ์ สวัสดีครับพี่จุ๊บ ก็สอบบ่ายโมง ครับ เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมนี่ พี่จุ๊บเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมนี่หรือเอาเพลงอื่นกบเอาเนาะ กบเลยเนาะ กบกบให้เนียนที่สุดอะ โอ้ดิ นะฮะ เออสอนใจหรือไม่สอนใจครับเนี่ยฮะ <laughs> ดูดิ อ๋อ สวัสดีฮะ <laughs> เอียงวะ หมกเอียงหมกเอียง นะฮะ โอเค เดี๋ยวสกิปกัน แป๊บหนึ่ง นะฮะ